สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะ ผัดเผ็ด พายหมูกับหน่อไม้ต้ม ย่าพรก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอผัดพริกพอ ย่าพรก็ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เดี๋ยวเราผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ พายหมูนี่ใบพายหมูนี่ย่าพรเอาไปต้มมาก่อนนะคะ ต้มให้มันอ่อน จะได้ไม่เสียเวลาผัดนานค่ะ พริกแกงก็เริ่มหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าพรใส่น้ำไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่ใบพายลงไปนะคะ ใบพายหมูลงไปค่ะ เสร็จแล้วย่าพรก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ลงไป มีพริกแดงพริกขี้หนู สวนแล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ ใส่ลงไปผัดนะคะ ย่าพรก็ใส่หน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ต้ม ต้มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มใหม่ ใส่ลงไปด้วยค่ะ น้ำแห้ง เติมน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยพอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวยายพรก็ชิมก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันเค็มแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อน ยังไม่เค็มค่ะ ก็เติมน้ำปลาไปนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมใหม่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เค็มได้หวานได้แล้วค่ะ หวานหน่อยๆ ย่าพรก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดย่าพรก็มีทั้งที่ทอดแล้วกับไม่ทอดค่ะ ใส่ไป2อย่างเลย ใบมะกรูดทอดกับไม่ทอดนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ย่าพรก็ ใส่ใบยี่หร่าค่ะ ใส่ใบยี่หร่าค่ะ เผ็ดแซ่บถึงใจค่ะ อร่อยมากๆเลย เติมน้ำสักนิดหนึ่งน้ำแห้งไว้คลุกข้าวค่ะ เติมน้ำไว้คลุกข้าวหน่อย ไม่มีน้ำเลยน้ำแห้งหมดแล้ว ทุกคนผัดเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดใบพายหมูกับ หน่อไม้ต้มของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามารับชมติดตามช่องย่าพร ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ